สำหรับคนที่มีคุณสมบัติที่ชื่อว่านักบัญชาการหรือว่า Command นะครับ อันนี้คือต้องเรียกว่าเป็น คุณสมบัติด้านผู้นำตัวจริงเลยนะครับ เพราะว่าคนที่มี Command สูงเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยว เด็ดขาด กล้าตัดสินใจ กล้าที่จะพูดในเรื่องยากๆ ที่ไม่เคยมีใครกล้าพูดกันนะ แล้วก็เป็นคนที่ก็เรียกว่ากล้าเผชิญหน้า กล้าอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งนะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยจะชอบบรรยากาศของทีมที่ตัวเองได้ control หรือได้ lead นิดนึงนะครับ ก็คือคนที่มี command สูงเนี่ยมักจะมีความต้องการที่จะให้ทุกอย่าง อยู่ภายใต้การกำกับดูแลหรือการ control ชอบให้ everything แบบ under control นิดนึงจะรู้สึก comfortable จะรู้สึกมีความมั่นใจกว่านะครับ เพราะฉะนั้นจุดเด่นแรกเลยก็คือ คนที่มี command สูงเนี่ย เป็นคนที่ชอบนำคนอื่นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะว่าชอบที่จะควบคุมให้สถานการณ์หรือว่าโปรเจกต์เนี่ยเป็นไปได้ดั่งใจนะครับอ่าเพราะฉะนั้นพวกเขาสามารถควบคุมสถานการณ์แล้วก็ตัดสินใจยากๆเนี่ยเก่งนะครับเรื่องที่คนอื่นไม่กล้าตัดสินใจหรือลังเลกันเนี่ย command ด้วยความที่เป็นคนเด็ดขาดกล้าได้กล้าเสียเนี่ยจะค่อนข้างมีความกล้าที่จะตัดสินใจเรื่องยากๆนะครับนะ แล้วก็คนที่มี command สูงเนี่ยเป็นคนไม่กลัวการเผชิญหน้านะครับ ชอบอะไรที่ตรงๆเข้าประเด็นนะไม่ชอบการพูดอ้อมค้อม ไม่ชอบการพูดอ้อมๆอะไรเงี้ยนะด้วยความที่ตัวเองเป็นคนเด็ดขาดนะครับจะเอายังไงก็ว่ามาเลยนะครับอ่านี่จะเป็นนิสัยของ command นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย command ก็จะเป็นคนที่ ค่อนข้างฉลาดในการชักจูงนะหรือว่ากดดันให้คนอื่นนะทำตามใจตัวเองได้เก่งนะครับอ่าก็จะมีมีความเป็นผู้นำในเรื่องของการโน้มน้าวหรือการ build เนาะ pressure team เนี่ยเขาจะทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อควรระวังของ command ก็อีกด้านหนึ่งของเหรียญนั่นเองพูดง่ายๆก็คืออันดับแรกเพื่อนร่วมทีมหรือลูกน้องบางทีก็อาจจะมองว่าเราเจ้ากี้เจ้าการจุกจิกนะหรือถ้าหนักหน่อยก็บางคนมองว่าเราค่อนข้างเผด็จการมากเลยนะครับเพราะว่าเราจะเป็นคนเด็ดขาดคอยตัดฉับอยู่คนเดียวในทีมอะไรเงี้ยเพื่อนร่วมงานอาจจะมองว่าเราเป็นคนเผด็จการไปนิดนึงนะครับ แล้วก็บางคนก็ถูกมองว่าเป็นคนก้าวร้าวหรือคุยด้วยยากเพราะว่า command เนี่ยชอบบทสนทนาที่ สั้นกระชับตรงประเด็นอย่าย้วยนะครับเอาตรงๆอ่าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีคนอื่นเขา command ก็ไปตัดบทเขาพูดง่ายๆแบบเอ้ยคุณพูดมาเลยว่ายังไงอย่างเงี้ยคนอื่นก็มองว่าโอ้โหเราก้าวร้าวจังคุยยากจังนะครับเป็นไปได้นะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นคนที่ เป็นคนที่เขาเรียกอะไร push คนอื่นเก่งเป็นธรรมชาติอะนะเพราะฉะนั้นมักจะเผลอไปกดดันทุกคนรอบตัวอยู่ตลอดเวลานะครับคนที่อยู่ด้วยเนี่ยทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งลูกน้องทั้งคนที่บ้านเนี่ยมักจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็เครียดนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราไม่รู้ตัวนะเขาเริ่มเอาใจออกจากห่างจากเราอะไรเงี้ยต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้น คนที่มี command เนี่ยต้องสังเกตคนรอบตัวของคุณให้ดีเนาะว่าคุณนะ push เขามากไปหรือเปล่านะครับ แล้วพบกันในคุณสมบัติข้อถัดไปครับ